นี่มันหนักจริงๆเลยนะไอ้หนึ่ง ลมแทบจับ สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่อง Cap Knowledge นะครับผม เหนื่อย ยกทีเดียว เมื่อกี้3ที ลมแทบจับ 45 โลครับผมไอ้หนึ่งโอ้โหนี่อยู่ข้างล่างไอ้สอง มาอยู่ในคอกเต่าอีกแล้ว วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับไม้กินแมลงอีกหนึ่งชนิด ที่ เขาเรียกว่า เป็นตัวดักยุงนี่กะ ดักแมลงเล็กๆคือดักเก่งมาก เพราะว่าบนใบเขาเนี่ย จะดักแมลงเป็นสารอาหารนั่นเองครับผม พิงกุยคูล่า จะดักแมลงโดยบนใบเพราะบนใบมันจะมีเมือกมีน้ำหวาน มีเมือกมีน้ำหวานเหนียวๆฮะพอแมลงขึ้นมาเกาะ เดินขึ้นมาเกาะหรือว่าบินมาโดนบนใบเนี่ยฮะ มันก็จะติดเลย นี่ แต่ในวงการไม้กินแมลง Pinguicula อาจจะ เหมือนว่าจะเลี้ยงยากนะฮะจริงๆถ้า รู้จักเขาจริงๆแล้วไม่ยากครับผม มองล่างมองบนกลัวมันจะมาแทะเท้าเดี๋ยวขอเดินขยับ ออกมาก่อน <laughs> กลัวเดี๋ยวมันมาแทะเท้าแม่ Pinguicula เนี่ยแบ่งออกเป็น3ประเภท3กลุ่ม ใช้คำว่า3กลุ่มเนี่ยแบ่งออกเป็น3กลุ่มก็คือจะเป็นพวก temperate นี่จะเป็นพวกอากาศอบอุ่นเย็นเย็น เย็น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 เลยอ่ะพวกจะชอบอากาศเย็นนิดนึงก็คืออุณหภูมิอยู่ประมาณ20ไม่เกิน30องศา บางตัวอาจจะต่ำกว่านั้นหน่อยนึงนะแล้วก็จะเป็นเม็กซิกัน กลุ่มของเม็กซิกันก็คือจะเป็นพวกเขต ร้อนเขตร้อนบ้านเราเนี่ยก็มีบ้านเราก็จะเลี้ยงได้คือ ส่วนใหญ่ในบ้านเราที่มีไม่กี่ชนิดที่เอาเข้ามานะครับผมเพราะว่าแต่ละตัวก็หายากเหมือนกันแล้วก็การนำเข้าก็ อาจจะยากนิดนึงเพราะว่ามันเป็น ไม้มันค่อนข้างบอบบางนิดนึงจะอาจจะแบบขนส่งอาจจะมี ความเสียหายเกิดขึ้นได้ง่ายส่วนใหญ่แล้วถ้าจะนำเข้าก็จะเป็นเมล็ดมากกว่าแล้วมาเพาะ ขยายหรือเข้าแลบในไทยอีกทีหนึ่ง แล้วก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นพวกไม่เจาะจงแล้วกันเป็นพวกอื่นๆก็เรียกกันอื่นๆก็ อันนี้ผมอาจจะให้ข้อมูลได้ไม่ชัดเจนนะครับผมว่า Pinguicula ในบ้านเราคนเลี้ยงเนี่ยมีอยู่กลุ่ม มีกลุ่มคนเลี้ยงอยู่แต่ว่า อาจจะไม่ อาจจะไม่ได้ใหญ่เป็นกลุ่มใหญ่อะไรมากนะครับผม ซึ่งผมก็ เลี้ยงมันมาเนี่ย10กว่าปีแล้ว <laughs> ก็เลี้ยงพอๆกับหม้อข้าวหม้อแกงลิง หลายคนอาจจะมองว่ามันยาก เพราะว่าคนที่เลี้ยง ไม้กินแมลงหลายคนก็คงหลายท่านนะฮะ ก็อาจจะคงเคยเลี้ยงและ Pinguicula แต่อาจจะมีปัญหาเรื่องเฮ้ยมันเน่าง่าย มันไม่ชอบแดดด้วย คือจริงๆไม่ใช่ Pinguicula ไม่ได้ชอบแดดนะครับผม แต่ Pinguicula มันชอบแสงมากกว่า เพราะว่าแดดบ้านเราคือมันเป็นไอร้อน พอ โดนแดดโดยตรงไม่ได้แน่นอนสแลน50โอเค แต่บางชนิดที่จะโดนแดดได้ คือโดนได้นี่คือหมายถึงว่า 1-2 ชั่วโมงนะ ไม่ใช่แบบว่า 4-6 ชั่วโมงอะไรอย่างนั้นเกินขึ้นไปเพราะว่า มันเป็นไม้ที่ชอบแสงมากกว่า ก็เหมือนกับพวกไม้ใบอย่างบีโกเนียอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะเป็นเน้นแสงมากแต่ก็ไม่ได้ร่มนะ คือเป็นแสงเฉยๆ แสงอ่ะ 100% แต่แดดเนี่ยสัก50พอ เพราะว่ามันมีไอแดดไง บ้านเรามันมีไอแดดอ่ะ พูดเยอะแล้วครับผม แต่ก่อนอื่น
อย่าลืมนะครับผมกาแฟ Slot Roasted Coffee นะครับผม ตอนนี้มีเป็นแบบ cold brew cold brew ตอนนี้มีแบบผสมนมแล้วก็มีแบบเป็นกาแฟดำกาแฟดำอันนี้ไปผสมนมเองได้ที่บ้านครับผมแล้วก็จะมีเป็นแบบ drip bag กาแฟเนี่ยในถุง drip bag เป็นแบบบดแล้วไปชงเองที่บ้านได้ แล้วก็เป็นแบบเม็ด เม็ดมีเป็นแบบ blend top blend ครับผมใครสนใจไปดูรายละเอียดได้ที่เพจ Slot Roasted Coffee นะครับผม
อ่ะครับผมเดี๋ยวไปดู Pinguicula ของผมกันดีกว่าว่า ตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วผมเลี้ยงมันยังไง ครับผมไป อยู่ ในคอกเต่าอีกแล้ว ซึ่งก็น่าจะเป็น ทำเลที่ดีที่สุดสำหรับบ้านผมแล้วนะ <laughs> เพราะว่า มันก็จะอยู่เนี่ยเป็น พลาสติกกัน UV เหมือนเดิม ซึ่งพูดได้ไปหลายคลิปแล้วเหมือนกันครับผม แล้วก็อันนี้มันจะใต้สแลน สีเทากับสีดำข้างล่างสีเทาข้างบนสีดำนี่ก็กัน50นะมันจะค่อนข้างกรองแสง ได้ดีเลย คือกรองไม่ใช่กรองแสงกรองไอแดด คือมันก็รับใช่ไหม ไอ้สแลนรับ แล้วก็ไอ้พลาสติกรับอีกที ตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย นี่ฮะ อุณหภูมิมันขึ้นก็จริงนะ ก็คือ30ตรงเนี้ยมันจะขึ้น ถึง35เลยนะแล้วอุณหภูมิมัน30แล้วเดี๋ยวมันขึ้นสูงสุดเนี่ย35แต่ยัง เดี๋ยวผมต้องดูหน้าร้อนด้วยเนี่ยเข้าร้อนเนี่ยเมษาพฤษภามิถุนาในช่วงเนี้ย ไม่รู้ว่ามันจะเกิน35หรือเปล่า แต่ว่าความชื้นตอนนี้มันอยู่ระดับ ตรงเนี้ย70 70ก็คืออย่าต่ำกว่า60 60 70เนี่ยกำลังได้อยู่ เพราะว่า มันตรงนี้มันจะมี มันกรองไอแดดแล้วไงไอความร้อน คือมันเป็นกรองไอความร้อนของแดดไปแล้ว แล้วก็มันก็จะได้แสง พอมันได้แสงก็ คือพิงกุยมันชอบแสง มันก็จะอยู่ได้ ถ้าเป็นแดดไอแดดเนี่ยถ้าไปรู้ว่า วางตรงเนี้ย บางทีโดนฝนมากๆก็ไม่ดี มันก็จะเน่าเพราะงั้นต้องปรับเครื่องปลูกถ้ามันจะโดนฝนนะคือเดี๋ยวผมจะค่อยๆบอกแล้วกันว่าเราจะต้องค่อยๆปรับยังไงคือระหว่างเครื่องปลูกความชื้นแดด หลายปัจจัย ต้องให้มันสมดุลให้มันเหมาะสมเพราะว่าในแหล่งธรรมชาติของพิงกุยคูล่าส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ในแหล่งธรรมชาติมันก็คือเป็นอย่างนี้ เกาะบนหินอย่างนี้ อันนี้เป็นหิน ฟองน้ำหรือเปล่านะ น่าจะฟองน้ำนะผมจำไม่ได้แล้วมามอสขึ้นเต็มเลยเห็นไหม ให้ดูรอบเลยมอสขึ้นเต็มเลยนี่ เนี่ย Pinguicula โดยส่วนใหญ่ในธรรมชาติเลยนะครับ มันจะอยู่ แปะบนหินอย่างเงี้ยมันคือเกาะตามบนหินเลย แล้วก็บางตัวอาจจะแบบมีแช่น้ำบ้างแต่ว่าจริงๆ Pinguicula เนี่ยแช่น้ำถึงเจิ่งนองแล้วมันก็แห้งไปนะ Pinguicula จริงๆไม่ชอบน้ำขัง แต่มันจะชอบความชื้นคือ ความชื้น จากดินจากเครื่องปลูกซึ่งเพราะงั้นหมายความว่า มันก็เหมือนกับในธรรมชาติที่มันเกาะบนหินนั่นเองเพราะหินมันก็จะชื้นตลอดเวลา เพราะงั้น คนที่ไม่รู้ใช่ไหมเราไปเลี้ยงเนี่ยเราก็ใส่เครื่องปลูกนะ บางทีใส่สแฟกนัมอย่างนี้หรือใส่ขุยมะพร้าวใส่ขุยมะพร้าวนี่ไม่แนะนำเท่าไหร่เลยนะอาจจะไม่แนะนำเลยแหละแต่ถ้าแนะนำก็เป็นสแฟกนัมมอสหลวมๆหน่อยแล้วก็ไม่ต้องไปหล่อน้ำมากซึ่งว่าถ้าหล่อน้ำก็ผิวขอบก้นกระถางพอแบบ เนี่ยอย่างเนี้ยถ้าหล่อน้ำก็ แค่ ตรงเนี้ย เตี้ยๆพอ นะตัวนี้เป็น ไซโคเซกตา แสงยังน้อยถ้าแสงเยอะมันจะสีออกเทาๆม่วงๆ ตรงขอบใบเนี่ยฮะมันเริ่มเนี่ยจะเริ่มออกนิดนิดเดียวเพราะว่าตรงนี้ยังแสงน้อยอยู่ถ้าแสงเยอะมันจะออกมากกว่านี้ นี่ Pinguicula จริงๆ อย่างที่ผมบอกไปมันเลี้ยงไม่ยาก อันนั้นน่ะ ไออันเนี้ยนะ ผม แปะผมเสียบอันล่างเนี่ยผมเสียบไว้เฉยๆอาจจะมีสแฟกนอมมอสนิดหน่อยข้างบนก็แปะสแฟกนอมมอสนิดนึงแล้ว ก็แปะเข้าไป ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์มันก็ติดแล้ว จริงๆเลยนะอย่างนี้ก็ได้เลย เดี๋ยวผมยกให้ดู อย่างนี้เลยนี่คือไม่มีเครื่องปลูกอะไรเลยนี่ผมวางไว้เฉยๆเลยนะ เนี่ย เสียบมันมีรูผมก็เสียบไปนี่หินฟองน้ำนี่เล็กๆเนี่ยเห็นไหมนี่ผมก็วางไว้เฉยๆเลยนี่คือที่ชำ เนี่ยวางไว้เฉยๆเนี่ย อันนี้ไม่มีอะไรเลยนะนี่รากติดแล้วดึงไม่ออก ดึงไม่ค่อยออกแล้วรากมันจะติด เดี๋ยวรากมันก็จะแผ่ออกไปเรื่อยๆแล้วอีกอย่างหนึ่งครับผม Pinguicula ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะเป็นหัวเหมือนกันเป็นเง่า แล้วก็ที่เมื่อครู่ผมได้กล่าวว่ามันดักแมลง บนใบเอาให้เห็นชัด อันนี้แหละ เนี่ย ก็คือบนนี่ครับส่วนใหญ่เป็นยุงเนี่ยยุงเล็กๆเนี่ยดำๆเนี่ยแหละคือแมลงไม่ใช่เศษนะไม่ใช่เศษเครื่องปลูกเลยนะครับเป็นแมลงนี่ พวกยุงพวกแมงมุมเล็กๆตัวเล็กๆในพวกนี้บางทีตัวใหญ่ก็มีติดเหมือนกัน เนี่ย มันจะมีน้ำเป็นเมือกนะเนี่ยผมถูไปเนี่ยนี่คือเมือกติด เนี่ยยืดเลย แต่ พอผมบอกว่าดักยุงเนี่ย บางคนก็สนใจแล้วว่าดักยุง แต่อย่าลืมนะครับว่ายุงเนี่ย <laughs> ที่มันกินน้ำหวานคือตัวผู้แต่ตัวเมียมันกินเลือด <laughs> ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้ดักอะไรขนาดนั้นคือว่า ตัวเมียอาจจะมีดักได้บ้างแต่มันก็อาจจะมาโดนหรืออะไรพวกนี้และจริงๆแล้วทำเลมันก็ต้องเหมาะสมกับการปลูกเลี้ยงด้วย แต่มันมีอีกวิธีหนึ่งครับผม Pinguicula เนี่ย ถ้าอยากจะให้มันงามด้วยสมมติเราไม่สะดวกนะอาจจะอยู่คอนโดหรืออะไรเงี้ย เลี้ยงในตู้ปลาก็คือทำเป็นเทอเรเรียมนั่นเองตู้ปลาเดี๋ยวนี้มันราคาไม่แพง500 800อะไรพวกนี้ครับผม อาจจะแพงสำหรับบางคนนะ <laughs> แต่ว่าถ้าเกิดเราลงทุนนิดนึงก็300 500 800คือตู้เล็กๆก็ได้มันจะมีไฟ ครบเซตใช่ไหม แค่นั้นแหละแล้วก็หล่อน้ำไปเลย แล้วก็หินไปตั้งเนี่ยหินเนี้ยตั้ง แล้วก็พิงกุยเสียบแปะ แล้วไฟเปิดส่องโตเร็วด้วย นั่นแหละง่ายแค่นั้นเองอยู่ได้เลย Pinguicula มันต้องการแสงเท่านั้นแสงกับน้ำแค่นั้นแต่ถ้าเลี้ยง outdoor เราก็ต้อง เลี้ยงข้างนอกนะไม่ได้เป็นเทอเรเรียมอย่างเงี้ยนะ มันก็ต้องปรับสถานที่หน่อยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพิงกุยเนี่ยจะออกดอก งามช่วง อากาศเย็น แต่นี้เพิ่งโรยไป หมดเลย <laughs> ก็ช่วงก่อนหน้านี้มันมายังไงอโพได นี่โรยไปนะเดี๋ยวผมขึ้นภาพตัวอย่างให้ดู นี่ เนี่ยยุงอ่ะนี่เห็นยุงด้วยเดี๋ยวยุงเกาะเต็ม3ตัวเลยเนี่ยอาจจะตัวเมียก็ได้นะหนึ่งในนั้น เนี่ยเกาะเต็มเลย อันนี้2กอนี่ก็แยกเลยได้นะ นี่ครับ แล้วก็อาจจะสังเกตเห็นอีกอันหนึ่ง ตรงนี้ เนี่ยเหี่ยวๆเนี่ย คือขาดความชื้น บางช่วงตรงนี้มันชื้นต่ำลงไปที่50คือความชื้นมันเปลี่ยนฉับพลันเนี่ย ใบมันก็จะเริ่มแบบคือมันเหมือนอากาศมันเริ่มแห้งนิดนึงใบมันก็มีปัญหานิดนึง หรือเวลาเปลี่ยนกระถางใหม่ แล้วความชื้นมันไม่เท่ากับของเก่าสภาพมันก็จะเป็นแบบ2ต้นนี้ครับผม อันนี้เป็นอะไร Moctezuma จากแอนเทียตัวนี้เลี้ยงง่ายมาก นะฮะใบเก่าเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย อันนี้ใบใหม่กำลังงอกมาใหม่นี่ก็เหมือนกันเห็นไหมใบมันจะแห้ง มันจะเหี่ยวอย่างนี้เลยอันนี้ใบใหม่แล้วนะ นี่ใบเก่า แล้วมันที่เป็นเง่าก็คือ อันนี้ผมพอหยิบขึ้นมาให้ดูได้นะ คือมันจะเป็นเง่าอย่างนี้ครับผมนี่ที่นิ้วชี้เนี่ย มันจะนี่คือโคนต้นมันเลยนะ โคนต้นของมันเลยแล้วมันก็จะยาวไปเลยยาวยาวยาวไปหรือบางทีถ้าแก่ๆก็อาจจะเป็นเง่า ก็คือเง่าอย่างนั้นก็หลายปีอยู่นะ4 3 4 ปี 5 ปีอย่างเงี้ย ยัดกลับไปใหม่ อันนี้คือมันปรับสภาพได้แล้วมันปรับสภาพกับผม อันนี้ผมเน้นเป็นหินภูเขาไฟผสมสแฟกนัมมอสเฉยๆสแฟกนัมมอสไม่เยอะนะครับ 10-20% เองแล้วก็เป็นหินภูเขาไฟถ้าส่วนใหญ่ มันก็เลยคือตัวนี้มันอยู่สแฟกนัมมอสล้วนมาก่อนแล้วผมก็ย้ายมาแค่นั้นแหละ ผมย้ายมาปุ๊บมันก็เลยใบเหี่ยวอย่างเงี้ยอย่างที่เห็น แล้วทีนี้เรามาดูอีกว่าใบถ้าเราเด็ดทิ้งอันนี้ใบเหี่ยวแล้ว ก็อันนี้อาจจะไม่ติดและใบแก่คือมันใบเหลืองนั้นก็เราก็ดึงไปก็ได้แต่ว่านะถ้าใบมันหลุดแล้วช่วงเราเปลี่ยนกระถางเขาอะ ใบมันหลุดเนี่ยคืออย่าไปทิ้ง เพราะว่าเนี่ยฮะ มันขยายพันธุ์ได้ง่ายๆเลยก็คือชำใบหรือแยกกอแต่ว่าเวลาเด็ดออกมาจริงๆต้องเด็ดให้ถึงโคนนะอันนี้ผมไม่ถึงโคน บางทีเด็ดถึงโคนแล้วมันก็จะมีรากเหมือนกัน อันนี้ไม่รู้ติดป่ะนะเพราะว่าไม่ถึงโคน แล้วทำยังไงก็คือวาง แปะแมะแค่นี้นะครับ ประมาณอย่างตัวนี้จะแอนเทียประมาณ2 อาทิตย์ เนี่ยก็เราจะเห็นตามภาพเลยครับมันก็จะขึ้นที่ปลาย ซึ่งถ้าใครเคยเลี้ยง กุหลาบหินน่ะพวกแอนชิเวเลีย เหมือนกันถ้าใครเคยเลี้ยงนะถ้าคุณผู้ชมที่ดูอยู่ถ้าเคยเลี้ยงแอนชิเวเลียพวกกุหลาบหินน่ะก็ทำอย่างเงี้ย เนี่ยทำเหมือนกัน คือมันนอกจากชำแล้วครับผมมันจึงแยกกอได้อย่างตัวเนี้ย มันก็แยกกอได้แหละถ้าไม่รู้ว่ากล้องจะแพนเห็นไหมว่ามุมเล็กๆนี่มันห่างแหละ มันจะมีเส้นนั่นก็คือรากมัน ตรงเนี้ยถ้าจะแยกก็ดึงออกมาแล้วก็แยกออกมาเป็นอีกต้นหนึ่งได้เลยแต่ผมเดี๋ยวไว้ค่อยสาธิตให้ดูแล้วกัน ค่อยสาธิตให้ดูแล้วกันให้มันมีกอเยอะๆกว่านี้ก่อน แต่อันนี้ทำใบอ่ะอันนี้เมื่อกี้ผมตัวอย่างที่ผิดนะก็คือ ดึงใบมามันยังไม่ห่างมาก แต่ผมก็จะจริงๆแล้ว แนะนำให้มันเอาต้นมันออกมาก่อนนี่ผมแค่กดเข้าไปแล้วก็ดันขึ้นมาปุ๊บนี่ต้องให้ได้โคนขาวขึ้นมาอย่างนี้ขาวอย่างนี้ขึ้นมาก็คือมันจะเป็นโคนที่ เอาโคนมาเยอะที่สุด แค่นั้นแล้วไม่ต้องไปตัดอะไรมันนะไอ้ตรงนี้ไม่ต้องไปตัดเพราะเดี๋ยวมันก็แห้งไปเองแล้วเราก็แค่วางแปะลงไปอันนี้น่าจะขึ้นแน่ๆก็คือให้ดีง่ายๆครับผมเครื่องปลูก ถ้าเครื่องปลูกก็คือสแฟกนัมมอสเนี่ยแนะนำแน่นอนแต่ว่า ไม่จำถ้ามันเอาชื้นมากแล้วเราคุมความชื้นได้คงที่นะก็ไม่จำเป็นต้อง ใส่สแฟกนัมมอสไม่ต้องเป็นต้องมีเครื่องปลูกก็แปะบนหิน หินมันได้2แบบก็คือหินฟองน้ำนี้ใช่ไหมแล้วก็จะหินแต่งตู้ปลาอย่างเงี้ยครับ เนี่ยมันก็จะมีร่องมีรู แล้วอาจจะใส่สแฟกนัมมอสหน่อยหนึ่งก็ได้ที่ถ้าเราจะเกาะหินใช่ไหมแล้วก็ใส่สแฟกนัมมอสหน่อยหนึ่งแล้ว ก็ตัวต้นเนี่ยก็ใส่ลงไปนิดนึง ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์อะไรมันก็จะเริ่มติดๆหน่อยแต่มันยังไม่ติดนะต้องใช้เวลาเอาติดจริงๆอะคือเป็นเดือน แต่ถ้าให้ติดได้ง่ายสุดก็เป็นหินฟองน้ำมันติดง่ายกว่า อันนี้เป็นหินแต่งตู้มาอาจจะราคาจะไม่ได้จะซื้อมาตั้งนานแล้ว ก็น่าจะแพงอยู่เหมือนกัน <laughs> ไอ้หินแปะตู้ปลานี่อันนี้ผมก็ แต่ถ้าเป็นอันนี้นี่นะ นี่ไม่รู้กล้องจะแพนเห็นไหมอันนี้ก็เป็นม็อกเตซูเม่จากแอนเทียเหมือนกัน ผมเอาสแฟกน้ำมอสไว้ก่อนห่อคือห่อรากเนี่ยเดี๋ยวผมหยิบให้ดูก็ได้ เนี่ยสแฟกน้ำมอสห่อไว้อันนี้ก็ทำมาเหมือนกันแล้วก็ตัวต้น จ๋อมแปะเข้าไปแค่นั้นแหละแต่ก็ใช้เวลาหน่อยนะที่รากเขาจะเกาะหรืออะไรพวกนี้ เขาแปะไว้อย่างเงี้ยนี่มันก็ไม่หล่นนะ นะ คือในธรรมชาติมันอยู่อย่างนี้เลยไอ้ข้างล่างนี่เป็นยูติคูลเลียนะตัวนี้เป็นยูติแกมิโฟเลีย เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเลี้ยง Pinguicula เราก็ต้องหาทำเลก่อนอื่นเลย ถ้าเราอยู่คอนโดเราอยู่หรือว่าเราต้องรู้ก่อนว่าเราอยู่บ้านใช่ไหมแล้วบ้านเรามีทำเลที่ได้แสง มากกว่า6ชั่วโมงไหมอย่างน้อยนะ6 ถึง 9 ชั่วโมง เราต้องไปดูช่วง อากาศหนาวด้วยช่วงเย็นอ่ะมันได้แสงถึง6ชั่วโมงไหม ทีนี้พอดูสถานที่ปุ๊บเราก็ มาดูว่าตรงแถวนี้เราสามารถสร้างความชื้นได้ไหมโดยที่มันไม่เดือดร้อนอะไรอย่างอื่นสร้างความชื้นเพราะถ้าเป็นความชื้นขึ้นมาปุ๊บ มอสมันก็จะขึ้น ถ้าใครดู EP เก่าของผมอะ ที่จะมีเทคนิคสร้างความชื้นใช่ไหมจะไม่ได้ว่า EP ไหน EP 5 หรือ EP 3 ผมจะไม่ได้ EP 3 มั้ง <laughs> นั่นแหละก็มอสเนี่ยมันจะเป็นตัวบ่งบอกเลยว่า ความชื้น ตรงนั้นเนี่ยมีมากขนาดไหนอย่างความชื้นถ้าจะขึ้นมอสเนี่ยก็คือสัก60ขึ้นไปมันก็จะขึ้นมอส มันจะขึ้นมอสขึ้นให้เห็น อันเนี้ย มันจะจุกจิกนิดนึงในช่วงแรกเพราะว่าเราอาจจะปรับ ทำเลไม่ได้นะแต่ถ้าให้ง่าย ก็เป็นตู้เทอริเรียมเดี๋ยวไว้ อันนี้ Pinguicula ก็เป็น the series เหมือนกันนะครับผมอันนี้เป็นถือว่าเป็นซีรีส์แรกเพราะงั้นเดี๋ยว ในคอนเทนต์ต่อไปของ Pinguicula เนี่ยเดี๋ยวผม จะเลี้ยงในตู้ให้ดูก็ได้เพราะปกตินะผมเลี้ยง outdoor แหละไม่ได้เลี้ยงในตู้ซึ่งเลี้ยงในตู้ผมอาจจะไป ไว้ข้างในบ้าน จริงๆเผลอๆในตู้เนี่ยจะงามกว่าอยู่ข้างนอกด้วยเพราะมันได้แสงจากไฟ ตลอด ถ้าเราเปิดไฟ 6-9 ชั่วโมงใช่ไหม แล้วก็มีช่วงที่ปิดด้วย มันก็ อาจจะงามกว่าอยู่ข้างนอกก็ได้เพราะในบ้านเนี่ยอุณหภูมิมันยังปรับได้ง่ายกว่าข้างนอกอีกด้วยซ้ำไป เดี๋ยวไว้ติดตามกันใน part 2แล้วกัน Pinguicula เพราะงั้นวันนี้น่าจะ บอกข้อมูลไปเยอะแล้วเหมือนกันนะครับผม ไว้ เดี๋ยวไว้ติดตามใน part 2อีกทีนึงก็ part 3 part 4ไปเรื่อยๆแล้วกันคือเลี้ยงไปด้วยกันเลยครับตอนนี้มีอะไรบ้างแล้ว นี่ Pinguicula ใช่ไหมก่อนหน้านี้มีอะไรกาบหอยแครงใช่ไหมซาลาซีเนียหยาดน้ำค้าง Pinguicula แล้วเดี๋ยวก็มีอีก เลี้ยงไปด้วยกันดีกว่าเพราะว่า เราก็ จะแนะนำกันได้หรือใครมีไอเดียใหม่อะไรเงี้ยก็แนะนำกันได้เหมือนกันครับผม ครับแล้วก็อีกอย่างนึงครับผม
อย่าลืมนะครับผมกาแฟ Slot Roasted Coffee นะครับผม ตอนนี้มีเป็นแบบ cold brew cold brew ตอนนี้มีแบบผสมนมแล้วก็มีแบบเป็นกาแฟดำกาแฟดำอันนี้ไปผสมนมเองได้ที่บ้านครับผมแล้วก็จะมีเป็นแบบ drip bag กาแฟเนี่ยในถุง drip bag เป็นแบบบดแล้วไปชงเองที่บ้านได้แล้วก็เป็นแบบเม็ด มีเป็นแบบ blend top blend ครับผมใครสนใจไปดูรายละเอียดได้ที่เพจ Slot Roasted Coffee นะครับผม
แล้วก็ไอ้โอ้ย ไอ้สอง โดนเหยียบ <laughs> อ่ะแล้วก็ ใน EP นี้ผมเอาเท่านี้ก่อน เดี๋ยว ใน part 2ของ Pinguicula เนี่ยเดี๋ยวผม จะมาเลี้ยงทำตู้จัดตู้วิธีการจัดตู้ด้วยมันมีอีกไม่ได้ยากเลยครับ Pinguicula เดี๋ยวไว้ติดตามกัน แล้วก็อย่าลืมครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับผม ยังไม่ถึง1,000 sub เลยขอให้ถึง1,000 sub เร็วๆ <laughs> ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ Cap.knowledge มีกลุ่มแล้ว ถ้าใครมีความรู้อะไรใหม่ๆหรืออยากได้ความรู้อะไรเพิ่ม ก็ไปสอบถามได้ในกลุ่มหรือไปแชร์ความรู้กันได้ในกลุ่ม Cap.knowledge นะครับผมมีลิงก์ในใต้คลิปนี้แล้ว ครับผมแล้วเราก็มีเพจด้วย เราก็จะมีกิจกรรมในทุกๆเดือนอาจจะมีกิจกรรมในทุกเดือนเร็วๆนี้ก็จะมีเวิร์กช็อปด้วยนี่เวิร์กช็อป การปลูกไม้กินแมลงแล้วก็การจัดสวนถาดสวนขวดไม้กินแมลงมินิเวิร์กช็อป เดี๋ยวไปติดตามกันในเพจครับผม สำหรับวันนี้และ EP นี้ต้องขอตัวไปก่อนทะเลาะกับเต่า ทะเลาะกับเต่าก่อนไปไหนเราไม่รู้เนี่ย ไปแล้วครับผม